สวัสดีครับ ผม Kon Accord inspire สำหรับคลิปนี้ จะมานำเสนอเรื่อง วิธีการต่อไฟหรี่สวิตช์ Honda นะครับ โดยทั่วไปสวิตช์ของ Honda ก็จะมี 5 พิน 6 พิน และ 7 พินนะครับ เราสามารถต่อไฟหรี่ ให้ติดที่ตัวของสวิตช์ได้นะครับ สำหรับตัว 5 พิน นะครับ ก็จะเป็น 2 ตัวนี้ ตัว 6 พิน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวสวิตช์ซันรูฟนะครับ ส่วนตัว 7 พินก็จะเป็นสวิตช์ CMS นะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวผมจะมาเริ่มที่ตัวสวิตช์5 พินก่อนนะครับ สวิตช์5 พิน การต่อไฟหรี่จะต่อ เหมือนกันทั้งหมดนะครับ ก็คือ ตัวปลั๊กด้านหลัง จะเสียบเข้า อย่างนี้นะครับ ตำแหน่งของ ปลั๊กไฟหรี่ ก็คือสวิตช์จะอยู่แบบนี้นะครับ ตำแหน่งของตัว ปลั๊กไฟหรี่นะครับ ก็คือจะอยู่ ตัวที่2และตัวที่3นับมาจากด้านบนนะครับ ก็คือ เส้นบนสุดตัวนี้คือตัวที่1นะครับ ตัวที่2และตัวที่3 2เส้นนี้นะครับ ที่จะ ทำการต่อไฟหรี่ เอาเส้นใดเส้นหนึ่งเป็นไฟ และเส้นใดเส้นหนึ่งเป็นกาวนะครับ สวิตช์5 พินนี้จะใช้2เส้นนี้นะครับเหมือนกันหมดนะครับ นับจากบนมานะครับเส้นที่2และเส้นที่3นะครับ เวลาเสียบก็จะอยู่ ลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะต่อให้ดูนะครับ ตอนนี้ผมต่อไฟมาที่ตำแหน่งตัวปลั๊กเลยนะครับ เส้นที่2และเส้นที่3นะครับ ไม่ต้องไปจำสีสายไฟนะครับให้จำ ลำดับของสายไฟนะครับ ตอนนี้ตัวไฟหรี่ ติดแล้วนะครับ ถ้าเราหันมาดู ด้านข้าง ก็จะเห็นตัว ไฟหรี่ติดอยู่นะครับ นี่จะเป็นสวิตช์ VSA นะครับ ควบคุมการทรงตัว ครับ อันนี้คือของสำหรับตัวสวิตช์ที่เป็นปลั๊ก 5 พินนะครับ จะลองกับตัว TCS นะครับ ซึ่งเป็นปลั๊กเดียวกันนะครับตำแหน่งเดียวกัน นะครับนะครับ ครับ เหมือนกันนะครับติดเหมือนกันตำแหน่งเดียวกัน เส้นที่2และเส้นที่3นับจากบน นะครับ จะลองเป็น สวิตช์ เซ็นเซอร์ กันชนหน้านะครับ นะครับ ติดเหมือนกันนะครับ นะครับ สังเกตที่ตัว หลอดไฟนะครับมีไฟติดขึ้นมาครับ อีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวสวิตช์5 พินก็คือตัว สวิตช์โพนะครับ ไฟติดนะครับ ครับ นี่ก็คือ ตัวสวิตช์ที่เป็นตัว สวิตช์ของ5 พินนะครับ ต่อเหมือนกันหมด นะครับ ก็จะมีสวิตช์ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น สวิตช์ ซันรูฟนะครับซึ่งเป็น6 พินนะครับ เวลาต่อสวิตช์ ก็จะ อยู่ด้านนี้นะครับ ตำแหน่งของตัว ไฟหรี่คือ เส้นที่2นะครับ นับจากบนมาเส้นที่2นะครับ กับเส้นที่5นะครับ สองเส้นนี้ก็คือ ให้ต่อเส้นใดเส้นหนึ่งเป็นไฟและเส้นใดเส้นหนึ่ง เป็นตัวกาวนะครับ ก็คือถ้าเราจะดูง่ายก็คือ จะเป็นเส้นที่2ของ ทั้งด้านบนและเส้นที่2ของด้านล่าง นะครับ ถ้านับจากบนมาก็เส้นที่1เส้นที่2นะครับ3 4 5และเส้นที่5 6นะครับ เส้นที่2และเส้นที่5นะครับ ต่อ เส้น1เป็นไฟและเส้น1เป็นกาวนะครับสำหรับสวิตช์6 พิน นะครับ เดี๋ยวผมจะต่อให้ดูนะครับ เมื่อต่อเส้นที่2และเส้นที่5แล้วนะครับ ไฟหรี่ก็จะติดขึ้นมานะครับ สังเกตดูที่ ตำแหน่งหลอดไฟนะครับ จะมีไฟหรี่ขึ้นมานะครับ อันนี้คือการต่อ ไฟหรี่ของสวิตช์ Honda ซึ่งเป็นปลั๊ก6 พินนะครับ สำหรับปลั๊ก Honda ที่เป็น7 พินนะครับ ก็จะมีตัว CMS ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น ปลั๊ก7 พินนะครับสำหรับสวิตช์ Honda การต่อนะครับ เส้นที่1นะครับ นับจากบนลงมานะครับ เส้นที่1และ เส้นที่6นะครับ1 2 3 4 5 6นะครับ เส้นที่1และเส้นที่6เอา เส้นใดเส้นหนึ่ง เป็นไฟและเส้นใดเส้นหนึ่งเป็นกาวนะครับ สวิตช์จะอยู่ลักษณะอย่างนี้นะครับ เวลาหลักการนับก็คือ ให้นับจากด้านบน ลงมานะครับ เวลาเราใส่สวิตช์นะครับ เส้นที่1และ เส้นที่6นะครับสองเส้นนี้นะครับ หลังจากที่ต่อตัวไฟหรี่แล้วนะครับ เส้นที่1และเส้นที่6นะครับสำหรับสวิตช์ CMS ซึ่งเป็นปลั๊ก7 พินนะครับ และนี่ก็คือการต่อ สวิตช์ไฟหรี่ ของตัวสวิตช์ของ Honda ซึ่งจะมีปลั๊ก5 พิน 6 พิน และ 7 พิน ดังที่ผมได้อธิบายไปทั้งหมดนะครับ และนี่ ก็คือวิธีการต่อไฟหรี่ สวิตช์ Honda นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ